กระบอกคลัทช์ล่าง NISSAN Frontier นี่คลัทช์บน Frontier กุญแจ ไอ้คลัทช์ล่างระวังซื้อผิดนะครับ วิธีเช็คในวัดจากตรงนี้มาเนี่ย วัดจากรูน็อตอะรูน็อต4มาถึงตรงนี้ครับ มันจะต่าง น่าจะ46 47มิลเนี่ย น่าจะ มันจะมีสั้นยาวกว่ากันประมาณ3 มิลครับ จากนี้นะจากรูนี้มาถึงตรงนี้ตรงนี้ ถ้าซื้อผิดมันจะใส่ไม่ได้ ไอ้น็อตนี้เท่ากันน็อตนี้เท่ากันหมด แต่เวลาเราไปใส่ในรถอ่ะตรงนี้นะครับ จากน็อตเนี้ยจากน็อตตัวเนี้ย มาถึงตรงเนี้ยมันจะไปชนเกียร์ NISSAN Frontier นะใส่ไม่ได้ NISSAN Frontier ต้อง มันจะเหมือนของนิสสันนาวาร่ารุ่นแรกครับมันจะเท่ากันตัวนี้นะคลัทช์ล่างนะ ไอ้นอกนั้นเหมือนกันหมด3/4เหมือนกันนี่3/4 3/4เหมือนกัน3/4นอกนั้นเท่ากันหมดอ่ะอันนี้ก็เท่าอันนี้ก็เท่า แต่เวลาเราเอาน็อตนี้ไปใส่ ในเกียร์น่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปชนหัวหมูเกียร์ ตัวนี้นะ ต้องยาวเท่านี้ครับถึงจะใส่ได้ ต้องยาวประมาณเนี้ย น่าจะ ประมาณนี้เนี่ยครับตาม ต้องดูดีวัดดูดีตอนก่อนจะซื้อ วัดจากไอ้ตรงนี้มานะเนี่ยตรงเนี้ยครับ ถ้ายาวกว่าชนใส่ไม่ได้ชนเนี่ยมันจะยาวกว่า3 มิลถ้าเอาไอ้รุ่น เก่าอ่ะบิ๊กเกมรุ่นเก่า ของไอ้ BDI อ่ะ ต้องประมาณเนี้ยประมาณ48มั้ง เนี่ย ไม่ถึง50หรอก8 49ต้องวัดดูดีๆครับ จากนี้มาถึงตรงนี้นะ ไอ้ตัวนี้มันจะไปชนหัวหมูเกียร์ต้องดูดีๆครับ